A jolt and then you'll die.
ครับวันนี้กับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่นายไข่นุย Channel นะครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Night Crow อีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันในแต่ละอาชีพกันบ้างดีกว่านะครับผมว่าอาชีพแต่ละอาชีพเนี่ยมี skill อะไรที่น่าสนใจบ้างในอนาคตนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยควรจะเลือกเล่นอาชีพนั้นไหมนะเออเพราะว่ามันสำคัญมากๆเลยเนาะเริ่มตั้งแต่อาชีพนักธนูกันเลยดีกว่านะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยโอเคครับผมต้องบอกว่านักธนูเนี่ยเป็นอาชีพที่เป็น meta การฟาร์มเลยก็ว่าได้นะครับผมเพราะว่าเนื่องจากนักธนูเนี่ยเป็นอาชีพ damage ระยะไกลนะครับผมมี skill damage ที่ค่อนข้างหลากหลายเนาะสามารถมี ซี ซี monster ด้วยนะฮะก็สามารถทำให้เราเนี่ยกำจัดเป้าหมายได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับผมทีนี้เราไปเจาะลึก skill กันแบบละเอียดดีกว่านะครับผมว่าในอนาคตเนี่ยเอ่อ skill ของอาชีพนักธนูเนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างนะครับเริ่มแรกเลยเนี่ยนักธนูเนี่ยเราจะเลือกเล่นเป็นอาชีพนักธนูก่อนใช่ไหมครับแล้วก็พอคลาสสองเนี่ยเราจะเลือกเล่นได้ระหว่างเป็น assassin หรือว่านักธนูนะฮะอันนี้ผมเลือกเล่นนักธนูต่อนะแล้วก็จะเป็นคลาสสามอ่าเปลี่ยนตอนเลเวลสี่สิบห้านะครับ แล้วก็คลาสสี่เนี่ยจะเปลี่ยนตอนเลเวลห้าสิบห้านะฮะคลาสห้าของเรายังไม่เข้านะ global นะครับอ่าดูว่าเป็นแนวทางก่อนดีกว่านะครับเออเดี๋ยวเราจะมาดู skill ของคลาสสี่ดีกว่านะครับผมว่ามี skill อะไรที่น่าสนใจบ้างไล่ตั้งแต่ skill แรกเลยดีกว่านะครับผม skill แรกเนี่ยจะเป็น skill โจมตีนะครับผมอ่า skill นี้นะเออโจมตีปกติเลยนะครับซึ่ง cooldown แค่ห้าวินะครับเราสามารถ spam skill นี้ได้รัวๆเลยใช้ mana เจ็ดหน่วยนะครับ skill ถัดมาเนี่ยจะเป็น skill โจมตีเช่นเดียวกันนะครับเอ่อ cooldown เจ็ดวินาทีใช้ mana สิบหน่วยครับ skill ถัดมาก็เป็น skill โจมตีอีกเช่นเคยนะครับผมก็ใช้ mana สิบเอ็ดหน่วย cooldown อยู่ที่เก้าวินาทีครับผม skill ถัดมาเนี่ยจะเป็น skill อ่าลบ defense นะครับผมเป็น skill โจมตีเช่นเดียวกันนะอ่าสามารถลบ defense เป้าหมายห้าหน่วยนะครับเป็นเวลาสิบวินาทีได้นะฮะ เอ่อใช้ mana อยู่ที่ยี่สิบสี่หน่วยครับผม cooldown สิบสามวินาทีครับ skill ถัดมาเนี่ยจะเป็น skill knockback นะครับเป็น skill โจมตีเหมือนกันทำให้เป้าหมายเนี่ยกระเด็นออกไปห่างจากเราได้นะครับผมตรงนี้เนาะเออจะใช้ mana อยู่ที่สิบเก้าหน่วย cooldown ที่สิบสองวินาทีครับผมทีนี้เรามาไล่ดู skill ม่วงกันบ้างดีกว่านะครับผม skill ม่วง skill แรกนะครับผมของอาชีพนี้ก็จะเป็น skill โจมตีเนาะ skill โจมตีอันนี้เนี่ยมีลักษณะพิเศษด้วยก็จะสามารถลบ mana ไป สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผมนอกเหนือจากเรื่อง damage แล้วนะฮะก็ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับ อ่าแต่ว่านี่ใช้ mana อยู่ที่ สามสิบสี่ หน่วยนะครับ cooldown สิบสี่ วินาทีนะครับ สกิลถัดไปก็จะเป็นสกิลโจมตีนะครับผมอีกเช่นเคยนะครับผม <laughs> สกิลโจมตีเยอะมากเลยเนาะเพราะเขาคือตัว damage นะฮะใช้ mana อยู่ที่ สามสิบห้า หน่วย cooldown สิบเจ็ด วินาทีนะครับสกิลถัดมาเนี่ยจะเป็นสกิล debuff นะครับสกิลนี้จะทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เป็นระยะเวลา สอง วินาทีแล้วก็จะทำให้เป้าหมายเนี่ยลด พี วี พี Defense ลง สิบห้า หน่วยนะครับไอ้สกิลนี้ก็ดีมากเลยนะจะทำให้เราเนี่ยโจมตีเป้าหมายได้แรงยิ่งขึ้นแล้วก็เป้าหมายจะเดินไม่ได้นะครับผม สอง วินาทีโคตรดีนะฮะถัดมาก็เป็นสกิล debuff อีกเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ก็เป็นโจมตีเนาะจะสามารถทำให้เป้าหมายเนี่ยติด blind ได้นะครับผมอ่าคิดว่า blind ในเกมนี้ก็เป็นจะเป็นตาบอดอีกเช่นเดียวกันนะครับเออก็ดีนะครับใน พี วี พี แล้วก็ พี วี อี ด้วยนะฮะใช้ mana อยู่ที่ สามสิบเก้า หน่วยแล้วก็ cooldown สิบแปด วินาทีนะครับสกิลถัดไปเนี่ยจะเป็นโจมตีอีกเช่นเดียวกันนะครับสกิลโจมตีเยอะจริงๆนะฮะอาชีพนี้เนี่ยแต่ว่าต้องบอกว่าสกิลนี้ก็สามารถ debuff เป้าหมายอีกนะครับจะสามารถทำให้เป้าหมายเนี่ยได้รับผลของการ heal เนี่ยน้อยลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาง่ายๆคือทำให้พระที่จะ heal เป้าหมาย heal บอลลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมเป็นระยะเวลา ห้า วินาทีแต่ตรงนี้ใช้ mana เยอะหน่อยเนาะจะใช้ ห้าสิบสอง หน่วยแล้วก็ cooldown อยู่ที่ ยี่สิบหก วินาทีครับ อ่ามาดูกันที่สกิลทองกันบ้างดีกว่านะครับสกิลทองของอาชีพนี้เนี่ยก็เหมือนกันนะครับผมเป็นสกิลโจมตีอีกเช่นเดียวกันแต่ว่าต้องบอกว่าสกิลนี้เนี่ยจะมี debuff เสริมด้วยนะครับคือมันจะทำให้เป้าหมายเนี่ยติดสถานะ root นะครับเป็นเวลาเวลา สอง วินาที สถานะ root เนี่ยก็คือสถานะที่ห้ามเคลื่อนไหวแล้วก็ไม่สามารถ teleport ได้ครับหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราไปใช้สกิลทองตรงนี้เนี่ยกับเป้าหมายที่กำลังจะตายนะครับเออบางคนเนี่ยเขาจะเซตไว้ใช่ไหมว่าถ้าเกิดว่าโดนโจมตีก่อนตายเนี่ยเขาจะ teleport ได้แต่ว่าถ้าโดนสกิลนี้เข้าไปเนี่ยมันจะ teleport ไม่ได้นะครับก็ดีมากๆเหมือนเช่นเดียวกันนะครับผมในการ พี วี พี นะมาดูกันที่สกิล buff บ้างดีกว่านะครับอ่าสกิลแรกที่เป็นลูกตานี้นะจะเพิ่ม stat ให้เรา สิบ นาทีนะครับผมตรงนี้ก็จะเพิ่ม base damage หก หน่วยนะครับผมใช้ mana ทั้งหมด ยี่สิบ นะครับสกิลถัดมาเนี่ยอาจจะเป็นเพิ่ม stat อีกเช่นเดียวกันนะครับอันนี้จะเพิ่ม Critical Range Damage นะครับ สิบ หน่วยนะถัดมาเนี่ยจะเป็น Boost พี วี อี Extra Damage นะครับเป็น buff อีกเช่นเดียวกันนะครับสกิลถัดมาเนี่ยก็ยังเป็น buff อีกเช่นเดียวกันนะถ้า Activate สกิลนี้เนี่ยก็จะทำให้เราเอ่อได้ damage เสริมนะครับผมเอ่อเวลาเราตีปกติเนี่ยจะมี damage เสริมด้วยนะครับถัดมาจะเป็น buff สีม่วงกันบ้างดีกว่านะครับผม buff สีม่วงอันแรกเนี่ย อ๋อเพิ่ม stat เราเป็นระยะเวลา หกสิบ วินาทีก็คือ หนึ่ง นาทีเลยนะ จะทำให้เราร่ายไวขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ cooldown reduction เนี่ยอ๋อน้อยลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม แล้วก็การใช้ mana เนี่ยน้อยลงอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ range damage จะบวกขึ้นอีก ยี่สิบ หน่วย ตรงนี้คือเป็น skill ที่โคตรดีเลยนะ เออใช้สำหรับการฟาร์มก็ได้หรือว่าการ PVP ก็ได้นะครับ เออจำเป็นมากๆเลยเนาะทำให้เราตีแรงขึ้น แล้วก็ลด mana ที่ใช้ เออลด cooldown skill รัวๆนะครับ skill ถัดมาจะเป็น skill buff อีกเช่นเดียวกันนะเพื่อนๆนะ แต่ว่า skill นี้เป็นดาบสองคมนะครับ skill นี้จะทำให้เราได้รับ range damage bonus เนี่ย ยี่สิบ หน่วยนะครับผม แต่ว่าข้อเสียก็คือเราจะใช้ mana เนี่ยเยอะขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ โอ้ อันนี้ค่อนข้างจะเป็นดาบสองคม แสดงว่าถ้าเกิดว่ามี mana เยอะหรือว่าตัว regen mana เยอะๆเนี่ย เปิด skill นี้ค่อนข้างจะคุ้มเนาะ อืม สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย ถ้าเทียบง่ายๆคือสมมติ mana ที่คุณใช้ สิบ หน่วยเนี่ย ก็กลายเป็น สิบสาม หน่วย ร้อย หน่วยก็กลายเป็น ร้อยสามสิบ หน่วยครับผม ก็ค่อนข้างเยอะนะ เออ mana ต้องพอด้วยนะครับผม ถ้าเกิดว่ากด skill นี้เนาะ skill ถัดมาเนี่ยจะเป็นการเพิ่ม defense นะฮะสี่หน่วยให้เรานะครับ skill นี้ก็จะเพิ่มฮิตให้เรานะครับ หรือว่าค่าความแม่นยำที่จำเป็นมากๆของเกมนี้เนาะ ถัดมาเนี่ยจะเพิ่ม Critical Hit ให้เรา สี่ หน่วยนะครับผม skill ถัดมาเนี่ยจะเป็น buff เหมือนกันนะครับผม จะทำให้เราได้ Range Evasion แปด หน่วยนะครับ Magic Evasion อีก แปด หน่วย แล้วก็ Range Damage Reduction สาม หน่วย Magic Damage Reduction สาม หน่วยครับผม ก็จะเป็นสายแบบสายหลบนะครับผมตรงนี้เนาะ แล้วก็ได้รับ damage น้อยลงด้วยนะฮะ skill ถัดไปเนี่ยจะดีมากๆเลยนะ จะเพิ่ม Weapon Damage ให้เรา ยี่สิบ หน่วยนะครับผม อันนี้จะเป็น passive แล้วนะ จะเป็น passive นะครับ อันนี้ไม่ต้องกดใช้ skill ถัดมาเนี่ยจะเป็น passive ที่ทำให้เราได้รับ Ignore Damage Reduction นะครับผม ก็จะทำให้เราเวลาไปสู้กับคนนะครับผม ไอคนที่แบบมีค่า Damage Reduction เยอะเนี่ย เราก็จะโจมตีทะลุ Damage Reduction นะครับ เอาง่ายๆคือตีแรงขึ้นนะครับผมจาก skill นี้ได้นะ passive ถัดมานะครับผม passive อันนี้เนี่ยจะทำให้เราอ๋อได้รับเวลาเรากด potion นะครับ จะได้รับการ heal ที่เยอะมากขึ้นนะครับ เออแล้วก็ base damage เพิ่ม แปด หน่วย แล้วก็ Critical Damage เนี่ยจะเพิ่ม สิบสอง หน่วยครับ เออสุดท้ายจะเป็นการ reduction นะครับผม Magic Damage Receive นะฮะ สามเปอร์เซ็นต์นะครับ เออลด damage Magic ที่ได้รับลง สามเปอร์เซ็นต์นะครับผม passive ถัดมาเนี่ยเราจะเพิ่มนะครับ เพิ่มเลือดให้เราเอง แปดพัน หน่วยนะครับผม แล้วก็เวลากด potion เนี่ยจะได้รับอ๋อเพิ่มขึ้นอีก สี่สิบ หน่วยนะครับผม แล้วก็ Life Potion Recovery Rate เนี่ยเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม ถัดมานะครับ ก็จะ skill นี้ก็จะมีตัว Damage Reduction นะครับ หกสิบ หน่วยนะฮะ แล้วก็ skill Damage Resistance เนี่ย หกเปอร์เซ็นต์แล้วก็สุดท้ายจะเป็น Reduction นะครับ Damage นะครับผม Receive อีก สองเปอร์เซ็นต์นะครับผม skill ถัดมานะครับ จะเป็น skill ที่ทำให้เราเนี่ยได้รับ damage เสริมนะครับเอ่อ additional damage นะครับ เวลาเราที่เราโจมตีเป้าหมายด้วยการโจมตีปกตินะครับอืมอันนี้ก็ดีมากๆเลยเนาะ ถัดมาเนี่ยเวลาเพื่อนๆเนี่ยโจมตี ครบ ห้า ฮิตนะครับผมเราก็จะทำ damage เสริมนะครับให้กับเป้าหมายได้นะฮะตรงนี้นะถัดมาเนี่ยจะเป็น passive ที่เวลาเราใช้ skill นะครับโจมตีเป้าหมายแล้วเนี่ยจะมีโอกาสที่เราจะ regen mana ของเรามา สิบ หน่วยนะครับ skill ถัดมาเนี่ยเมื่อเราโจมตีเป้าหมายนะครับผมก็จะมีโอกาสนะครับผมสร้าง damage เสริมให้กับเป้าหมายได้ด้วยนะครับ skill สุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นการโจมตีนะครับผมที่เราโจมตีเป้าหมายเนี่ยจะมีโอกาสที่เพิ่ม stat ให้ตัวเองนะครับผม สิบ วินาที stat ที่เพิ่มเนี่ยก็จะมีค่า Critical Hit แปด หน่วยนะครับผมแล้วก็ Critical Damage อีก ยี่สิบสาม หน่วยนะครับทีนี้ก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับจะสังเกตได้ว่ามีหลาย skill เลยเนาะที่จะเป็น skill โจมตีปกติแล้วเสริม damage นะครับแล้วก็มีพวก skill อ๋อล็อกขาด้วยนะครับผมเออล็อกขาผลักศัตรูนะฮะอ๋อก็ค่อนข้างจะเก่งเลยนะครับ boost damage ตัวเองได้ค่อนข้างเยอะมากเลยเนาะเออบอกเลยว่ามันเป็นแบบเทพเหมือนการฟาร์มเลยนะเออจะสังเกตได้ว่าเนี่ยที่ผมฟาร์มอยู่เนี่ยก็จะมีนักธนูมาเยอะเลยนะครับเขาเล่นตัวธนูเนี่ยเป็นตัวฟาร์มกันซะเป็นส่วนใหญ่เนาะเออเราอาจจะสร้างตัวธนูเนี่ยมาเป็นตัวฟาร์มตัวรองนะครับผมเพื่อมาเก็บทรัพยากร หรือว่าฟาร์มคอลเลกชันต่างๆได้นะครับตัวหลักคุณอาจจะเล่นตัวระยะประชิดหรือตัวอื่นก็ได้แต่ตัวรองเนี่ยผมแนะนำนักธนูนะจำเป็นต้องเล่นทุกคนเลยนะครับเพราะมันฟาร์มเร็วจริงๆนะครับยิ่งมี skill ครบๆเนี่ยยิ่งฟาร์มไวมากๆเลยนะครับอาชีพอื่นเนี่ยเราจำเป็นจะต้องเข้าหาเป้าหมายก่อนใช่ไหมล่ะเออกว่าจะเอา skill กว่าจะโจมตีได้อาชีพนี้ยิงจากระยะไกลนะครับผมแล้วก็มีท่า skill ที่เยอะมากแล้วก็แรงมากด้วยนะครับผมก็มีประโยชน์กับการฟาร์มทุกอย่างเลยนะฮะ สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการรีวิวอาชีพนักธนูนะครับผมเออหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับผมเออดู skill ไว้ก่อนนะครับผมถ้าชอบอาชีพนี้ก็อ๋อเล่นได้เลยนะครับผมเก่งทั้ง พี วี อี แล้วก็ พี วี พี เลยนะครับโดยเฉพาะการ พี วี อี การฟาร์มเนี่ยเด่นมากๆนะครับเป็นผมว่าน่าจะเป็นอันดับหนึ่งของเกมนี้เลยแหละนะครับเรื่องการฟาร์มเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมใครยังไม่กดไลค์กด Subscribe เนี่ยรบกวนคนละหนึ่ง sub นะครับเพื่อนๆขอบคุณนะครับไว้เจอกันนะครับผมใน live stream หรือคลิปหน้านะครับเพื่อนๆขอบคุณครับสวัสดีครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch.